สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะอ่ะมาดูซิว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะมา มาดูซิว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้ของคุณอะไรจะมานะ หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะมานะจ๊ะ เช่นเดิมเป็น Random นะคะ ดวงโดยรวมพลังงานโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังด้วยนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณและความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าเชื่อตั้งใจชมตั้งใจฟัง แต่ถ้าไม่เชื่อให้ปิดหรือเลื่อนผ่านได้เลยในทันทีนะคะ พลังงานใบแรกเป็นตัวของคุณ เป็นพลังงานของคุณ เป็น energy ของคุณ ถ้าพลังงานใบแรกตรงกับคุณ ให้ดูต่อจนจบ แต่ถ้าไม่ตรงคุณจะดูต่อหรือไม่ดูต่อก็ได้อะขอดูคนที่ขอดูพลังงานดูตัวตนของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยว่าเขาเป็นอย่างไรนะตอนนี้ โอ้ ห้าไม้ นะ หลายๆคนมีปัญหา หลายๆคนมีความยุ่งยาก หลายๆคนกำลังขมักเขม้น นักขันแข็งในการทำงาน หลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงสะสางงานจัดระเบียบงานนะ หลายๆคน มีการทะเลาะ ขัดแย้งเกิดขึ้น หลายๆคนมีคนกลุ่มคนคอยขัดแข้งขัดขา มีกลุ่มคนที่ไม่ประสงค์ดี มีศัตรู มีคนแบบพยายามทำอะไรเพื่อขัดขวางคุณ เป็นกลุ่มคนผู้คนนะห้าไม้นะ แต่มันเป็นพลังงานของการแบบ เอ่อสู้รัดฟัดเหวี่ยงอะเนาะห้าไม้อะต่างคนต่างมีไม้ทุกคนเลย ถ้าเป็นการแข่งขันหรือหลายๆคนกำลังสอบแข่งขัน หรือกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อการแข่งขัน หรือหลายๆคนเนี่ยงานเยอะงานยุ่งชุลมุนวุ่นวายพลวันไปหมดเลยกำลังสะสางงาน หรือหลายๆคนก็อยู่ในช่วงที่แบบ เคลียร์งานเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างด้วยนะ หลายๆคนก็คือบุคคลรอบข้างบริวารรอบตัว นะมีเรื่องมีปัญหามีเหตุอะไรอย่างนี้นะเอามาดูหน่อยพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะดูต่อหรือไม่ดูต่อก็ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะเป็น Random อาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้เป็นเรื่องธรรมดานะคะอ่ะดูเลยว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้ อะไรจะเข้ามาเออภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะเข้ามา ปุ๊บโอ้โห เด็กถือไม้ แน่นอนเป็นพลังงานที่สะสางได้จัดการได้เริ่มต้นใหม่ได้เคลียร์ได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะที่คุณเคยเจอเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ช่างเนี่ย ห้าไม้ก็คือแบบอะไรก็ช่างที่พูดไปถ้าคุณเจออยู่อาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องของคนรอบตัวเรื่องของบริวารเรื่องของลูกน้องเรื่องของอะไรที่คุณจะต้องลงไปจัดการลงไปแก้ไขลงไปทำด้วยตัวเองลงไปช่วยเหลือเขาลงไปเคลียร์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะสามารถจัดการมันได้เออคุณจะสามารถจัดการมันได้นะหรือถ้าใคร อ่าเป็นนักศึกษาเป็นอะไรที่ดูอยู่เป็นนักเรียนนักศึกษาถ้ามีการสอบเออนะหรืออาจจะไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาอาจจะเป็นคนทำงานที่ต้องทำผลงานแสดงผลงานหรือว่าอยู่ในช่วงประเมินงานในการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยจะประเมินคุณจะผ่านประเมินคุณจะผ่านเกณฑ์อ่าถ้ามีคู่แข่งคือคุณจะชนะอะนะคุณจะชนะคุณจะทำมันได้อะไรประมาณนี้ เออประมาณนี้สบายใจเลย หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีอะไรเข้ามาอีกอ่าดูต่อสิว่าภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีอะไรเข้ามาอีก ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้เก้าถ้วยอู้ความสุขข่าวดี ความสุขข่าวดี นะความสุขข่าวดีความอุดมสมบูรณ์ หนึ่งถึงสาม วันนี้คุณอาจจะได้กินของถูกใจ อาจจะได้ไปในสถานที่ที่ถูกใจหรืออาจจะได้ทำอะไรที่ถูกใจหรือ หนึ่งถึงสาม วันนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เคลียร์ความสุขเหมือนปัญหาสิ้นสุดเหมือนเคลียร์เหมือนได้มีโอกแบบรับการพัฒนาเริ่มต้นในชีวิตความสุขสิ่งดีสิ่งใหม่อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นอืม อ่าดูต่อภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะเข้ามาภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะเข้ามาอีกโอ้มาแบบรวดเร็วเลยนะอัศวินดาบมาแบบรวดเร็วทันใจมันเป็นข่าวดีภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้บางคนอาจจะได้ข่าวดีเรื่องงานบางคนอาจจะได้ข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข่าวดีที่แบบมาแบบ มารวดเร็วทันใจอ่ะเออ หนึ่งถึงสาม วันนี้มันคือข่าวดีอ่ะดูต่อภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีอะไรเข้ามาโอ้สามเหรียญภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้เงิน คุณจะได้รับเงิน หรือคุณจะทำอะไรสักอย่างที่มันได้เงิน หรือมันจะมีลูกค้ามากขึ้น หรือว่ามีงานใหม่ๆมาเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆมาเสนอ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ กลุ่มคนผู้คนผู้สนับสนุนหรือว่าการ support หรือคุณจะได้รับเงินหรือได้แบบมีคนให้ตังค์หรือว่าทำมาค้าขายดีรุ่งเรืองเอ้ยสามเหรียญนะพูดคุยตกลงเจรจาภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ย นะคุณอาจจะได้งานใหม่อาจจะได้โปรเจกต์ใหม่หรือว่ามีคนมาเสนองานหรือว่าเอ่อมีถ้าเป็นพวกแบบเหมางานรับเหมางานหรืออะไรอย่างเงี้ยเออได้แน่นอนนะเขาจะเลือกคุณอะไรอย่างนี้เลยภายในหนึ่งถึงสามวัน วิวาจาสาริกาลิ้นทองนะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อาจจะมีคนมาดีลงานกับคุณคุยงานกับคุณแล้วก็เขาตกลงตกลงเลือกคุณนี่แหละทำงานอะไรประมาณนี้นะหรือภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อาจจะมีคนแบบ มาปรึกษา เออปรึกษาอะไรคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอความช่วยเหลือคุณหรือว่าภายในหนึ่งถึงสามวันนี้มันจะมีโปรเจกต์โครงการใหม่เข้ามานะหรือภายในหนึ่งถึงสามวันนี้คุณจะทำยอดได้ทะลุเป้าเออนะเออภายในหนึ่งถึงสามวันถ้าใครเป็นเซลล์ใครเป็นอะไรต่างๆนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยจะได้นะในจะได้ส่วนแบ่งได้ส่วนได้ค่าคอมได้ค่า นายหน้าได้ค่าส่วนต่างหรือว่าได้กำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยภายในหนึ่งถึงสามวันนะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้คุณอาจจะได้รับการอนุมัติ <laughs> ใครยื่นเสนออะไรไว้คุณจะได้รับการอนุมัตินะเออนั้นภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยอ่ะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้มีอะไรอีกมาดูซิอะไรจะเข้ามาภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามา โอ้ The Tower The Tower พลังงานแรงมาก นะ พลังงานแรงมาก นะเซอร์ไพรส์ข่าวด่วน ปุบปับฉับพลันกระทันหันก็เร็วอะเนาะก็คือก็ตรงตามคอนเทนต์แหละก็คือ หนึ่งถึงสาม วันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้มันจะมีอะไรเข้ามาก็คือมันอาจจะเกิดวันนี้เลยคุณดูคลิปวันนี้ก็อาจจะเกิดวันนี้เลยก็ภายใน หนึ่งถึงสาม วันไงมันไม่จำเป็นจะต้องถึงแบบสามวันนะอาจจะเกิดวันนี้หรือพรุ่งนี้ วันที่หนึ่งก็ได้วันที่สองก็ได้วันที่สามก็ได้อย่างเงี้ยหนึ่งถึงสามวันเนี้ยนะมีเซอร์ไพรส์มีเรื่องกระทันหันมีเรื่องแบบรวดเร็วทันใจมีเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว นะเออนะมีอะไรมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรภายในหนึ่งถึงสามวันนี้ นะโอ้ยเบาๆ <laughs> ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อยากจะบอกว่าเบา เบาๆคำว่าเบาๆก็คือเธอห้าไม้กับ The Tower ขึ้นมาเนี่ย ถ้าทะเลาะกันเนี่ยรุนแรงเลยนะรุนแรงไม่ยอมเลยนะห้าไม้ห้าไม้เนี่ยคืออ่ะดูตามภาพเลยห้าไม้ตามภาพเลย The Tower คืออะไรฟ้าผ่าหอคอยเปี้ยงปังพังทลายเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วภายใน หนึ่งถึงสาม วันเนี้ยเบาได้เบานะแม่เตือนแล้วนะเบาได้เบาถ้าหนูไม่เบาหนูแตกหักเลยนะภายใน หนึ่งถึงสาม วันเนี้ยอืมกับแฟนกับเพื่อนกับใครก็ได้กับคนรอบตัวกับอะไรก็ได้ภายใน หนึ่งถึงสาม วันเนี่ย ถ้าหนูบอกว่าอะเลิกเป็นเลิกแตกเป็นแตกหักเป็นหักหนูก็ไม่ยอมแล้วเหมือนกันเอาจัดไปเต็มที่เต็มเหนียวไปเลยพี่ไม่ต้องกังวล เออหนึ่งถึงสามวันเนี้ยใส่เลยเต็มเลยเต็มที่อ้าว ถ้าบอกว่าโหแม่แม่ยุเลยเหรอคือแบบ คือมันอยู่ที่ feel <laughs> มันอยู่ที่ feel เข้าใจไหมมันอยู่ที่ feel ว่าใครเรื่องของใคร <laughs> เรื่องของใครเรื่องก็เรื่องของใครอะไรอย่างเงี้ยเออนะ เออยุไม่ฟังอ่ะแบบห้ามไม่ฟังก็ยุส่งอะไรอย่างงี้อ่าภายในหนึ่งถึงสามวันฉันเตือนเธอแล้วนะฉันเตือนเธอแล้วนะภายในหนึ่งถึงสามวันนะถ้าเธอไม่ฟังนะแตกหักทะเลาะเลิก <laughs> อ่ะภายในหนึ่งถึงสามวันคนที่คนที่เธอเคยเลิกกันเคยทะเลาะกันรุนแรงมากเคยด่ากันไปแล้วเคยชกต่อยกันมาแล้วหรือเคยโอ้โห ห้ำหั่นกันมาแล้วเนี่ยเธออาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเออเธอกับเขาคือคือคือคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม <laughs> ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้จะมีอะไรเข้ามาไงตามหัวข้อไงว่าอะไรจะเข้ามาคนที่เคยทะเลาะกันคนที่เคยแตกแยกกันคนที่เคยแบบรุนแรงกันมาแล้วอืมนะอาจจะได้เจอกันหรืออาจจะ <laughs> ไพ่เปิดมาเป็นสองถ้วยแฟนเธอนั่นแหละอืม เนี่ยฉันพูดแล้วเบาได้เบานะภายในหนึ่งสามวันนี้เพราะสองถ้วยขึ้นมา หนาเบาได้เบาหนา หนาเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนภายในหนึ่งสองวันเนี้ยระวังอารมณ์ระวังคำพูดระหว่างคนที่มีแฟนนะระหว่างคนที่มีแฟนนะระวังอารมณ์ระวังคำพูดระวังทะเลาะกันระวังแบบ โอ้ เด็ดขาดรุนแรงอะไรอย่างนี้อืม แล้วภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยคนที่เธอเคยทะเลาะกันมีปัญหากันอย่างรุนแรงอ่ะ เขาจะกลับเข้ามาหรือเธออาจจะได้เจอกัน <laughs> บางคนบอกไม่อยากเจอแล้วแม่แต่มันจะได้เจอเออแต่มันจะได้เจอเธอหลีกหนีไม่พ้นหรอกโลกมันกลมนะบอกเลยว่าโลกมันกลมบังเอิญไปเจอกันตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเจอที่ไหนตบที่นั่นเจอที่ไหนชกที่นั่น <laughs> แนะนำ คำแนะนำนะเออเคยได้ยินไหมอย่าให้ฉันเจอนะเออ <laughs> เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมอย่าให้ฉันเจอที่ไหนนะเออเจอที่ไหนโดนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่พูดเล่นนะจ๊ะ แต่มันมีนะมันมีนะเธอเคยไหมล่ะเจอที่ไหนแล้วโดนแล้วโดนจริงๆนะ <laughs> แล้วโดนจริงๆนะเพราะฉันเคยเตือนหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วไม่ฟังเจอที่ไหนต้องโดนอ่ะ ดูต่อดูต่อสิ ว่า หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะเข้ามาคนคนแฟนกัลยาณมิตรเห็นไหมสองถ้วย คนรอบตัวนะ หนึ่งถึงสาม วันนี้อะไรจะเข้ามา หนึ่งถึงสาม วันนี้ใครโสดจะมีแฟนนะ หนึ่งถึงสาม วันเนี้ย หนึ่งถึงสาม วันใครที่โสดใครที่เลิกกับแฟนใครที่ทะเลาะกับแฟน หนึ่งถึงสาม วันนี้แฟนที่เคยทะเลาะกันอาจจะมาขอคืนดีหรือ หนึ่งถึงสาม วันนี้อาจจะได้เจอแฟนอาจจะได้เจอแฟนใหม่ <laughs> เออได้เจอแฟนใหม่ได้แฟนใหม่ เลิกกันไปแล้วก็แบบต่างคนต่างไปเนี่ย หนึ่งถึงสาม วันนี้อาจจะได้มีแบบแฟนใหม่ได้เจอแฟนใหม่นะสองถ้วยนะ หนึ่งถึงสาม วันนี้ เออ หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีอะไรเข้ามา หนึ่งถึงสาม วันนี้สี่ถ้วย หนึ่งถึงสาม วันนี้ ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีอะไรเข้ามาไม่ใช่สี่ถ้วยสี่สี่เหรียญโอ้ราชินีเหรียญภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้เธอจะได้เงิน จะมีเงินเข้าบัญชีจะมีเงินเข้ากระเป๋าเธอจะมีโชคลาภหรือได้เงินหรือว่าทำอะไรแบบทำงานทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินน่ะได้เงินเยอะนะหรือมีคนให้เงินเออหรือมีคนให้เงิน หนึ่งถึงสาม วันนี้หรือได้เงินส่วนแบ่งเงินส่วนต่างเงินค่าคอม หรือได้เงินนายหน้าเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือได้ค้าขายได้กำไรมากหรือว่ามีอยู่ดีก็มีคนให้ตังค์แฟนให้ตังค์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หนึ่งถึงสาม วันนี้นะราชินีเหรียญสี่เหรียญเนาะมีเงินนะมีเงินมีเงินได้เงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้จะมีอะไรเข้ามาอีกโอ้ The Magician มาแน่นอน ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้ดีว่ะ ดีนะดีนะภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้เธอจะแบบ เหมือนสมหวังทุกอย่างอะแทบทุกอย่างความรักการงานการเงิน นะเพราะว่าไพ่ The Magician เนี่ยปาฏิหาริย์ทุกอย่างมีคทามีดาบมีเหรียญมีถ้วยคือครบดินน้ำลมไฟ เพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ย เออหนึ่งถึงสามวันนี้เธออาจจะได้ครบทุกอย่างเลยนะงานก็ดีแฟนก็มาแฟนก็มีเงินก็มีเงินก็ได้อะไรประมาณเนี้ยอืมภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยมันคือปาฏิหาริย์มันคือสิ่งที่เซอร์ไพรส์มันคืออะไรที่แบบ เออนะเซอร์ไพรส์เลยนะปุบปับฉับพลันกระทันหันด้วยเอ้ยบางคนจะมีแฟนแบบไม่ทันตั้งตัวบางคนจะได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัวบางคนจะแบบได้งานได้โครงการใหม่แบบไม่ทันตั้งตัวโปรเจกต์ใหม่ไม่ทันตั้งตัวหรือบางคนมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเออหรือมีงานมีอะไรเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ ภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยอืม ดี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 นะ ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อีกจะมีอะไรเข้ามา โอ้ The Fool ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้คุณจะมีความสุขมากนะ ความสุขมากการหลุดพ้นเนี่ย ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้คุณจะหลุดพ้น ห้า ห้าไม้ The Tower The Fool โอ้โหไพ่แรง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  เพราะฉะนั้นภายในหนึ่งถึงสามวันนี้ เธอจะเป็นอิสระ เธอจะเสรีภาพ เธอจะรู้สึกแบบ โอ้อารมณ์แบบ ชิลอ่ะ เออหลุดพ้น เริ่มต้นหลั่นล้ามีความสุข เนี่ย ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้มีไพ่เตือนไหมแม่ ก็บอกแล้วไงอย่าประมาท ภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ย อาจจะมีแบบ การปะทะเกิดขึ้น <laughs> หรือเธออาจจะได้เจอแบบ เธอจะได้สบตาเดินไปแล้วแบบบังเอิญไปสมมตินะ ไปช็อปไปช็อปไปเดินห้างแล้วไปเจอคนที่แบบเคยทะเลาะกัน <laughs> เคยมีปัญหากันรุนแรงไปเจอศัตรูได้สบตากับศัตรูอะไรอย่างเงี้ย เออ ภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ย ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้หลายๆคนจะมีแฟน จะมีคู่ จะได้เริ่มต้นจะได้มีแฟนใหม่ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้ หลายๆคนจะได้เงินก้อนใหญ่ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้ หลายๆคนจะขายงานได้นะขายงานได้ดีลงานได้แล้วก็เขาเรียกยังไงอ่ะ เอ่อถ้าเธอทำอะไรอยู่ทำงานทำอาชีพอะไรอยู่อ่ะภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยเธอแบบจะมีเซอร์ไพรส์มีแบบอ่าไม่คาดคิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยอืม ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้จะมีอะไรอีกเข้ามา ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามาภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามาโอ้ เด็กถือไม้สองถ้วยกับอ่าสิบถ้วย มีแฟนแต่งงานมีครอบครัวอืมพลังงานดีนะ อ่าภายในหนึ่งถึงสามวันนี้จะมีคนมา อ่าเขาเรียกว่า พัฒนาความสัมพันธ์อ่ะหรือมาสารภาพรักอืม หรือแฟนเธอกำลังจะย้ายมาอยู่กับเธอ <laughs> ภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยมันคือครอบครัวมันคือความสุข สิบถ้วย มันคือข่าวดีเรื่องความรักมันคือข่าวดีเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์มันคือแบบภายในหนึ่งถึงสามวันนี้เธออาจจะมีแฟนแบบไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ได้ตั้งใจมี <laughs> หรือแบบเซอร์ไพรส์มากว่ามีคนมาแบบอุ้ยมาขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอืม ภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยจริงๆนะเนี่ยใครโสดอยู่ เนาะใครโสดอยู่ใครเลิกกับแฟนมาใครเป็นไม้ ภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามาอ่ะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามาโอ้โห เจ็ดถ้วยสิบถ้วยเจ็ดถ้วยตัวเลือก เธอเธอภายในหนึ่งถึงสามวันนี้เธอจะได้อะไรพร้อมๆกัน หลายอย่าง คือเป็นข่าวดีนะเป็นสิ่งดีนะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้เธอจะต้องได้อะไรทยอยได้เลยภายในหนึ่งถึงสามวันนี้หนึ่งได้แฟนสองได้เงินสามได้งานสี่ได้โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ได้ค่าคอมได้อะไรอย่างเงี้ย คือได้แบบทยอยได้เลยภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยเจ็ดถ้วยอ่ะเจ็ดถ้วยคือแบบหลายอย่างสารพัดนึกสารพัดนึกเลยตัวเลือกทางเลือกสิ่งใหม่สิ่งดีข่าวดีเรื่องยินดีงานเงินเอ่อแฟนอะไรอย่างเงี้ย ไหลมาเลยไหลมาเลยภายในหนึ่งถึงสามวันอ่ะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามาอีกภายในหนึ่งถึงสามวันนี้อะไรจะเข้ามาหนึ่งดาบแน่นอนชัดเจนชนะ นะหนึ่งดาบชัดเจนชนะแน่นอน นะยืนยันการันตีแล้วเธอต้องได้เธอต้องชนะเธอต้องเป็นเลิศเอกฉันท์ แล้วภายในหนึ่งถึงสามวันเธออาจจะต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจนะ เอออาจจะเกี่ยวเรื่องแฟนอ่าจะเอาแฟนเก่าหรือจะเอาแฟนใหม่ <laughs> อะไรอย่างนี้เออภายในหนึ่งถึงสามวันจะมีเรื่องให้ตัดสินใจก็ได้หรือภายในหนึ่งถึงสามวันยืนยันมาแล้วเธอจะต้องได้เงินแน่นอนหรือเธอจะต้องมีแฟนแน่นอนหรือเธอจะต้องได้งานแน่นอนหรือเธอจะต้องได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีแน่นอนอ่ะภายในหนึ่งถึงสามวันนี้มีอะไรจะเข้ามาใบสุดท้าย เจ็ดดาบเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์จริงๆนะเธอ แล้วก็ The Chariot โอ้โห ภายในหนึ่งถึงสามวัน บางคนมีข่าวดีทางไกลบางคนมีคนเดินทางไกลมาหาแบบเซอร์ไพรส์บางคนมีแบบ แฟนเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าภายในหนึ่งถึงสามวันอืม เนี่ยภายในหนึ่งถึงสามวันเนี่ยจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้นะนี่คือแบบภายในหนึ่งถึงสามวันเนี้ยจะมีสิ่งนี้เข้ามานะจ๊ะขอให้สุขสมหวังขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ